ท่านเลยอนุญาตให้ว่าใครภาวนาเสร็จแล้วก็ ให้นั่ง ราบนั่งราบได้ วัดใหญ่ที่มันแย่ การภาวนานั่งคุกเข่า เตรียมพร้อมตลอด เพราะฉะนั้น ผู้ว่าภาวนากับ นั่นคือการกล่าวคำภาวนากับ คำหน้าเตรียมพร้อมจะบวชจึงคล้ายคลึงกัน พอองค์นี้จบองค์นั้นก็ขึ้นต่อองค์นี้จบองค์นั้นขึ้นต่อ ผมก็เคยเห็นมานานมากต่อมากนะ พอคนนี้ วรันตุมังไอสมันตัวนุกัมปังอุปาดายะจบลงครั้งนั้นก็ขึ้น วรันตุมังไอสมันตัวขึ้นเลยได้เอาตรงนั้นเลยก็มีมันลืมมันคือมันเตรียมเกินไป สร้างกรรมพันเตปวาเรมีธรรมดาขึ้นอย่างนี้ ที่มันลามากกับมากองค์องค์ที่มัน มันเซ่อมันมีนั่นแหละ หรือองค์เรียนดัดอย่างว่า พอวรันตุมังอายสันตัวนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกลิสามิท่านั้นก็ขึ้นป้าพงไป ขึ้นสุดท้ายเลย ไอ้สันตัวนุกัมปังอุปาดายะไปเลย ทีนี้พระที่เตรียมบวช หน้าที่เตรียมบวชก็เหมือนกัน เวลาบาตรสะพายสะพายบาตรเตรียมแล้วนั่งพระเพียบรอ เวลาที่ท่านจะสั่งนี่ เราเองเคยบอก นี่พระว่าหน้าถ้าลงได้เตรียมบาตรสะพายบาตรแล้วใครจะไปแตะนั้นไม่ได้นะวะจะพูดอะไรด้วยไม่ได้นะ เดี๋ยวจะขึ้นช่องขึ้นช่องบ้านะละว่า นี่นี่ก็อยู่วัดสุทธาวาส มันขำเราก็พูดขำๆด้วยหมู่ว่าพระสงฆ์อะไรหัวเราะกันลั่น คือฉลอง โบสถ์ วัดนั่นน่ะ วัดสุทธาวาส ถึงจะเป็นปีสองพันห้า ในเวลาเตรียมพร้อมท่านเจ้าคุณปู่เนี่ยเป็นผู้ชายละ หน้ากับมากต่อมาก นั่งรอนะ เราก็จะเตือนนี่ หน้าที่ตรงไหนที่เตรียมบาตร สะพายบาตรสะพายบาตรแล้วมันจะไปจะไปถามจะไปพูดอะไรนะไม่ได้นะ มาบอกมันเพราะนี่เตรียมพร้อมแล้วอะสามารถพูดภาษาเราแหละว่าเราก็บอกช่วยพูดภาษาเรา คือก็พูดภาษาหน้าเองเป็นยังไง เฮ้ยบอกพอดีมันมันถี่เกินไปนั่งมันยัดเยียดกันเกินไปเลยบอกว่าให้ถอยไปหน่อย นัตถีพัน นั่งเดิน ผมเลยผมเลยพูดว่าค่ะ ตอนนี้มันเป็นบ้าหมด ผมก็ บอก บอกให้ขยับไปมัน มันน่าทีเลย หัว หัวแตกขึ้นมันอดไม่ได้เลยมันของท่านเตรียมพร้อมเรื่องอย่างนี้นะเตรียม บอกอย่าไปแตะนะไม่ได้เนาะ ก็บอกว่าหน้าก็ได้ยินใครก็ได้ยินผมเลยเป็นคนเตือน นี่หน้าที่เอา บาตรสะพายก็อย่างบาตรแล้วระวังนะอย่าไปพูดอะไรอะไรไม่ได้นะแตะไม่ได้นะเดี๋ยวจะขึ้นช่องบ้านะระวังนี่แหละ แล้วเดี๋ยวกันนี้มันแน่นกันไปบอกให้ขยับไปหน่อยหน้าทีพัด นะ มันเป็นบ้าพี่กว่า บอกขยับไปมันก็รู้กันภาษากันอยู่แล้วมันเป็นนาทีแล้วเถอะ หัวกันลั่นนั่นอย่างคุณแต่ว่าจะดีสักอดหัวแล้วไม่ มันเป็นงั้นนะมันเอาเรื่อยนะ ไม่ใช่มีอะไรอย่างเดียวนะมันเป็นอยู่เรื่อย เพราะงั้นเวลา หน้าเตรียมพร้อมที่จะบวชสภาแล้วใครจะไปพูดอะไรด้วยไม่ได้นะมันจะไม่ขึ้นช่องเรานะมันจะไป ก็จะไปแบบหน้ากัน นาทีพันเต พระเต็ม อดหัวเราะเลย นี่การภาวนาที่ท่านถือเป็นกิจสำคัญทีเดียวนะ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่อง ประสานกันเข้าให้เป็นอวัยวะเดียวกัน ของพระสงฆ์เพื่อความแน่นหนามั่นคง ของ สังฆมณฑลนั่นเองท่านจึงให้ภาวนาซึ่งกันและกันไม่ถือว่าชาติชั้นวรรณะใดสูงอะไรต่ำอะไร แต่ให้สละลงในสิ่งที่ผิดทิฏฐิความเห็นที่ผิด ความประพฤติที่เป็นความผิดของตนนั้นเปิดโอกาสให้ พระสงฆ์ในวงภาวนานั้น ในสังฆมณฑลที่อยู่ในวัดนั้น ในแนะนำตักเตือนสั่งสอนได้ นี่แหละคือให้ธรรมเป็นใหญ่ไม่ให้กิเลสเป็นใหญ่ ไม่ให้ชาติ เป็นใหญ่ชั้นเป็นใหญ่วรรณะเป็นใหญ่แต่ให้หลักธรรมหลักวินัยเป็นใหญ่ นี่แหละหลักธรรมหลักวินัยเป็นสิ่งที่จะประสานกันเข้าความกลมกลืนเป็นหนึ่งอันเดียวกัน มีกำลังมากมีความสงบมาก เพราะทิฏฐิไม่แย้งกันความประพฤติปฏิบัติไม่แย้งกันการแนะนำตักเตือนสั่งสอนกันตักเตือนสั่งสอนได้ โดยธรรมผู้ฟังก็ฟังโดยธรรมปฏิบัติโดยธรรมแก้ไขโดยธรรมในสิ่งที่ไม่ ที่ผิด ให้เป็นสิ่งที่ถูก ท่านจึงว่าสร้างคำพันเตปวาเรมิผมปรนนาตัวคือเปิดช่องเปิดโอกาส ให้แก่พระสงฆ์ คำว่าพระสงฆ์กับพระสงฆ์ในวงปรนนาปวาเรมิดิเทนวานได้เห็นก็ดี สุเตนวาได้ยินก็ดีปฏิสังกายวาได้สังเกตสงสัย อยู่ก็ดีในสิ่งที่ไม่ดีของผมพูดง่ายๆจะแสดงออกทางกายทางวาจา หรือจะทราบไปถึงทางจิตใจก็ก็แล้วแต่เพราะมันเป็นวงกว้างนี่บอกไว้อย่างนั้นขึ้นที่ว่าความผิดมันมีได้ทั้งทางกายทางวาจาทางใจ ให้แนะนำตักเตือนสั่งสอนผม ด้วยความอนุเคราะห์ผมนั่น อนุกัมปังคือด้วยความความอนุเคราะห์ ปัสสันโตปฏิกริสามนี้เมื่อผมทราบแล้วจะได้พยายามแก้ไขดัดแปลง กลับคืนสู่ความ เป็นปกติ ของธรรมของวินัยและของความประพฤติที่ถูกต้องตามหลักธรรมหลักวินัย นี่ท่านถึงย้ำถึงสามหน ไม่ใช่หนหนึ่งแล้วนะภาวนาหนหนึ่ง ภาวนาตัวหนหนึ่งแล้วยังย้ำอีกย้ำอีกถึงสามครั้ง เป็นที่แน่ใจว่าผมน่ะลงใจ ต่อหมู่ต่อคณะต่อพระสงฆ์ ไม่แน่ใจในความผิดพลาดของตัวเองจึงต้องให้หมู่เพื่อนพระสงฆ์เป็นหูเป็นตาด้วยกัน แนะนำตักเตือนสั่งสอนกัน ผู้แนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ฟังฟังแต่ว่าเป็นธรรมมันเถอะ ไม่มี คำว่ากิเลสทิฏฐิมานะ สั่งสอนกันโดยแบบนั้นไม่มี ไม่ให้เอามาใช้เลยเป็นอันขาดเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นกิเลสซึ่งเป็นข้าศึกของธรรม เป็นข้าศึกของพระเป็นข้าศึกของวงคณะที่อยู่ด้วยกัน นี่จะทำให้แตกให้ร้าวได้ขึ้นชื่อว่ากิเลสไม่เคยทำอะไรให้ดี มีธรรมเท่านั้นเป็นเครื่องประสับประสานเป็นเครื่องที่จะทำให้อยู่ด้วยกันเป็นความผาสุกและมั่นคง ไว้ใจตายใจสนิทกันใจกันได้ ฝากเป็นฝากตากันได้คือธรรมคือวินัยเท่านั้น ท่านจึงให้ประกาศตนถึงสามครั้งสามครั้ง คนเราเมื่ออยู่ด้วยกันด้วย ความจงรักภักดีต่อกันหวังดีต่อกันหวังความรู้ความฉลาด ต่อกันแล้วอะไรจะเป็นความผาสุกยิ่งกว่าธรรมเหล่านี้ที่มีอยู่กับ ผู้มีความรู้ความเห็นอย่างนี้ความเป็นอย่างนี้ไม่ได้เลย อันนี้มีกำลังมาก ที่เป็นเป็นความล้าลานความแตกสามัคคีก็เพราะกิเลสเข้าไปทำลายนั่นเอง เลยถือว่าตัวดีตัวดีตัวถูกต้องแม่นยำทุกสิ่งทุกอย่างใครอื่นหนึ่งแนะนำตักเตือนสั่งสอนไม่ได้ เนี่ยที่นี้ก็ไม่ยอมลงใครอันนี้นะเป็นสิ่งที่ทำลายวงคณะ ทำลายผู้เป็นอรรถเป็นธรรมให้ขยะแขยงให้เข้ากันไม่ได้สุดท้ายก็แตก กิเลสทำให้แตก ไม่ใช่หลักธรรมหลักวินัยหลักความกลมกลืนสามัคคีการทำให้แตก แต่การ ขัดแย้งเพราะอำนาจของกิเลสต่างหากพาให้แตก ท่านจึงได้ ประกาศเอาไว้ เป็นปวารณาในทุกปีทุกปี บางท่านก็จะไม่เข้าใจผู้บวชใหม่ก็จะไม่เข้าใจปวารณาหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเปิดช่องเปิดโอกาส ให้ ระหว่างกันและกันแนะนำตักเตือนสั่งสอนกันได้โดยไม่ต้องเกรงอกเกรงใจความเกรงใจก็คือระวังกิเลสผู้นั้นมันจะแสดงฤทธิ์ออกมานั่นเอง แต่เรามาปฏิบัติเพื่อชำระสะสางกิเลส จะให้มันแสดงฤทธิ์ยังไงเจ้าของรู้อย่างนั้นจึงต้องปรนนาตัวอย่างนี้เปิดโอกาสให้ช่วยปราบกิเลสให้หน่อยว่างั้นพูดง่ายๆไม่ทราบมันจะออกทางไหนก็ทางไหนแหละกิเลสมันออกได้ทุกด้านทุกทาง นอกจากออกจากความคิดมันออกจากทางหูทางตา ทางจมูกทางลิ้นทางกายและความประพฤติอยู่ด้วย ตัวเองก็มองไม่ทันมองไม่รอบต้องอาศัยคนอื่นมองดูด้วยช่วยดูด้วย ปราบกิเลสให้ด้วยพูดง่ายๆความหมายก็ว่าอย่างนั้น จึงให้พากันเป็นที่เข้าใจ แล้วพรรษาแล้วงานก็จะยุ่งนั่น เริ่มนะตั้งแต่ สำหรับปีนี้ก็วันนี้ก็จะยุ่งแล้ว ตอนบ่ายๆเย็นๆก็จะ เต็มไปหมดแล้ววันนี้ คณะ ชวนพินเขาจะมาค้างที่นี่ มือเช้าก็ไปแต่นั่นก็เรื่อย นี่ก็พวกแสวงบุญ ตามหลักของพุทธศาสนาตามนิสัยของชาวพุทธก็เป็นอย่างนั้นเสาะแสวงหาคุณงามความดีหาหลักยึด ทางด้านจิตใจ และก็แสดงออกทางด้านวัตถุ เพื่อเป็น บูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และอุดหนุนพระสงฆ์ผู้ มีปัจจัยสี่อันเกี่ยวข้องอยู่กับด้วยญาติโยม ยังไงจะได้อยู่ด้วยความสะดวกสบายประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ ด้วยความราบรื่นดีงามและสะดวก จึงต้องมีเทศกาลคือตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ไปนี่เป็นการกำหนด เป็นกฐินมีกำหนดเวลาเวลา ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปถึงเดือนสิบสองเพ็ญเรียกว่า เป็นเขตของกฐินทาน ส่วน บังสกุล และมีได้ตลอดกาลไป แล้วก็ต้องยุ่งเป็นธรรมดา ในการเช่นนี้ การประกอบความภาคเพียรก็ไม่ค่อยสะดวก ใน ช่วงเช่นนี้ มันหนังมีอยู่เป็นธรรมดา ที่เป็นมาเกี่ยวข้องกัน ว่าพูดอย่างนี้อย่างนี้มา ใครเดินมาอย่างนี้ แล้วใครยังมีข้องใจอะไรอีกไหมนี่ไม่มีเหรอ พูดเรื่องภาวนาให้ฟัง เป็นที่เข้าใจ แล้วก็เช็ดถูนะนะอะไรนี้ไหนที่มันเป็นด่างๆมันเป็นเหมือนเป็นลามันไม่ใช่ลามันมีลักษณะขาวๆ ถูไม่ถูกอะไรถูแบบนี้ นั่นนั่นมันไม่น่าดู การทำอะไรให้ทำด้วยความเจาะจง ให้ทำด้วยความมีสติมีปัญญาสอดส่องดูทำหมด
จะสักแต่ว่าทำ
ใช้ไม่ได้
ไม่ใช่หลักธรรมหลัก
หลักธรรมหลักวินัย
ต้องเป็นหลักมีความจงใจต่อ
เป็นเรื่องที่นี้พิจารณาทดสอบ
หรือว่าเรียบร้อย
ดีงามถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
ในหลักศาสนา การละเอียด เรียกว่า
เป็นอีก
แบบหนึ่ง การปฏิบัติ เพื่อความละเอียดละออของธรรม
และในขณะเดียวกันก็เพื่อจะทราบ เรื่องความโง่ความฉลาดของตน ที่เกิดขึ้นจากธรรมะและ กิเลสมันฝังใจมันแสดงความอยากอะไรออกมาถ้ากิเลสเป็นอย่างนั้น แล้วจาก
ความอยากนั้นมัน
สติปัญญา พาความเพียรเป็นเครื่องชำระสะสางสิ่งเหล่านี้ การทำข้อวัดปฏิบัตินี้ทำข้อวัดปฏิบัติเพื่อใครก็เพื่อเราเพื่อศาสนาเพื่อส่วนรวม ไม่ทำเพื่อใครการทำอะไรทั้งหมดเป็นเรื่องของเราเป็นผู้ทำ กิจการงานทั้งหมดนี้เป็นงานของเรา เป็นอันดับแรกงานส่วนรวม
เป็นอันดับต่อไปที่อยู่เกี่ยวโยงกัน
งานของเรานี่ ผลประโยชน์เพื่ออะไรถ้าไม่ใช่เพื่อเราเพื่อวงคณะ เพื่อหูตาประชาชน จะได้